ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะครับ ที่จะมาทำการ วิเคราะห์ภาพรวมนะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้แก่ท่านนักท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับนะครับสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าได้โดยตรงเลยนะครับ ใน Facebook นะครับแฟนเพจของไอร่า นะครับ ซึ่งสามารถส่งคำถามมาได้ทุกท่านเลยนะครับ เรามาดูภาพรวมนะครับ ดัชนีหลักทรัพย์ก่อนเปิด เผยงบการเงินในวันพรุ่งนี้สำหรับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ นะครับ สำหรับงบการเงินของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ นะครับ ก็มีการ ช่วงนี้ก็จะมีข่าว นิดหนึ่งนะครับในในแง่ของ K-Bank เมื่อวันนี้เกาก็จะร่วมทุนกับ Binance นะครับ แล้วก็ K-Bank ก็จะมาร่วมทุนกับ Binance เหมือนกัน ซึ่ง หลายคนกังวลว่า เอ๊ะ มันจะมีกระทบกับ Bitkub ไหมก็ก็กระทบนะครับ แต่ ถ้าวิเคราะห์ในเชิงลึกแล้วก็ไม่กระทบเยอะนะครับ เพราะ Binance เนี่ย เขาเป็นเป็นโอเคเป็นเจ้าใหญ่อันดับหนึ่งของโลกในการเทรดคริปโตนะครับ ซึ่ง ตรงนั้น เสน่ห์ของคริปโตเมื่ออยู่เมืองนอกเนี่ย มันไม่มีภายใต้เงื่อนไข กติกาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีแบงก์ชาติ ไม่มีกลกลตนะครับ แต่การที่คุณจะมาร่วมทุนกับ K-Bank หรือกับเกาแล้วมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย คุณต้องเข้ามาสู่ระบบ คุณขอใบอนุญาตนะครับ แล้ว ในแง่ของการ เสน่ห์ไอ้เขาเรียกอะไรเครื่องไม้เครื่องมือของ Binance ก็คือการ การฟิวเจอร์หรืออะไรที่มัน มันแรงๆนะครับ ซึ่ง ทางการยังไม่อนุมัตินะครับ หมายความว่าอะไร อยู่ข้างนอกคุณยิ่งใหญ่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องอยู่กรอบกติกาแล้วก็ พอๆกันแล้วกว่าจะขอจดทะเบียนกว่าจะอะไรอีกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็อีกนานพอสมควร นะครับ วันนี้น้ำมันทำ เดี๋ยวก่อนจะดูดัชนีนะครับ เรามาดูน้ำมันทำไฮในรอบเจ็ดปี นะครับ ก็ชูดกันแรง แต่ว่าเป็นเรื่องชั่วคราวเฉยๆนะครับ เป็นเรื่องของเอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิดจาก demand supply นะครับ เป็นเรื่องของการเก็งกำไรในตัวของ ของเอ่อกลุ่มกบฏที่เข้ามาโจมตีอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก็เลยทำให้ วันนี้ดัชนีก็ยังได้กลุ่ม ครอบครัวปตท.มาค้ำ ไม่งั้นลงเยอะกันอีกนะครับ ก็คละกันไปก็เลยมองว่า มันไม่ถึงขนาดซีเรียสมากนะครับตลาดรวม สำหรับดัชนีนะครับ เรามาวิเคราะห์แบบ นะครับจะเห็นได้ว่าในแง่เราดูระดับ รายหกสิบนาทีนะครับก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าเรา เรา sideway นะครับเรายัง sideway อยู่สำหรับตลาดรวม นะครับ sideway เมื่อเช้านี้ ก็นะครับจะอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ยังไม่มีอะไร น่าวิตกขนาดนั้นนะครับ เว้นแต่ยืม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไม่ได้จริงๆเนี่ย เราอาจจะต้องลงกลับไปใหม่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ แต่ก็ไม่น่าจะซีเรียสอะไรขนาดนั้น นะครับเรามาดูกลุ่มแบงค์ ที่จะประกาศผลประกอบการกัน ในวันพรุ่งนี้ อืม ก็ปรับฐานอยู่นะครับปรับฐานอยู่ สำหรับกลุ่มแบงค์ คือกลุ่มแบงค์นี่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงก่อนนะครับว่า ว่า ในตัวของ ของ แบงค์ใหญ่เนี่ยสามแบงค์ใหญ่เนี่ยในไตรมาสสี่ ในไตรมาสสี่ ในไตรมาสสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยงบการเงินเนี่ยของสามแบงค์ใหญ่เนี่ย จะออกมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ในไตรมาสสี่จะมีการตั้งสำรองเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นพอสมควร นะครับก็จะติดลบกันนะครับติดลบ Q on Q แต่ถ้า year year on year เนี่ยก็ยังคงเติบโตเยอะขึ้น นะครับก็ไทยพาณิชย์จะเติบโตประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year แต่ Q on Q ลบนิดนึง มี K-Bank นะครับที่ติดลบทั้งทั้ง Q on Q แล้วก็ year on year สรุปแล้ว K-Bank เนี่ย งบไม่ค่อยดีที่สุดในกลุ่มแบงก์ใหญ่ส่วนแบงก์ที่งบออกมาสวยงามมากก็คือ เค ที บี กับ ที ที บี นะครับซึ่งราคาก็ โดดเด่นมากในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรามาดู คำถาม กับหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับ คำถามน่าจะเข้ามาเยอะแล้ว เยอะจริงๆด้วย นะครับก็ฝากท่าน นักลงทุนช่วยไลค์ช่วยแชร์แล้วนะครับเพื่อนๆนักลงทุน นะครับคุณสนยศถามเอสโซ วันนี้กลุ่มโรงกลั่นมากันหมดเลยนะครับนำโดยไทยออยล์ อืมสวยงาม ครับก็ follow by ได้นะครับ เอสโซเวลาเขาเล่นก็เล่นแรงดีเหมือนกัน นะครับก็คงกลับไปแปดบาทห้าสิบ แปดบาทแปดสิบได้นะครับ ครับสวัสดีครับคุณสาคร คุณหนิตาถาม ดี แท็ก แนวรับแนวโน้ม ดี แท็ก จบไปแล้วนะครับเพราะว่า เขาจะทำ tender offer ราคาประมาณ สี่สิบเจ็ด บาทกว่านั่นคือคือครับราคาสูงสุดไม่ไม่น่าจะเกินตรงนั้นแล้ว นะครับ ส่วน เค ที บี นะรับก็ นี่ฮะ สิบสาม ห้า สิบสี่ หนึ่ง แต่มองมากมากกว่าสิบสี่บาทนะครับหลังจากกดประกาศงบแล้วน่าจะน่าจะโอเค นะครับ ถามให้ อาร์ พี ซี ไม่ค่อยสวยนะครับเมื่อวานลงแรงไป คือต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่า ไอ อาร์ พี ซี เขาอยู่ในกลุ่ม ปิโตก็จริงนะครับกลุ่มครอบครัวปตท.ก็จริงแต่เขาก็มีปิโตอยู่ด้วย ซึ่งปิโต ปิโตของเขาเนี่ยเอ่อมันมันไม่ชอบราคาน้ำมันแพงเพราะว่าเป็นต้นทุนของเขานะครับทำให้สเปรดมันลดลง นะครับ ที ที ซี แอล ก็ไม่สวยเหมือนกัน นะครับ มีแนวโน้มลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวรับก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ สี่บาทสี่สิบ นะครับ บ้านปู ไม่รู้เป็นอะไรถ่านหินก็ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ราคาไม่ขึ้นเลย นะครับก็คงต้อง มันเป็นผลดีต่อระยะ ถัดไปนะครับแต่ระยะสั้นคงยังไม่มีผลต่อต่อเขานะครับ เสียงเบา ก็ปกตินะครับจัดทุกวันก็จะประมาณนี้นะครับ จริงเหรอเสียงเบา โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ เสียงเป็นยังไงเอ่ย ดีขึ้นไหม ถามตัว ที ที บี ไม่ค่อยดีแล้วนะครับระวัง buy on fact เหมือนกัน อย่าหลุด อย่าหลุดบาทสี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นสัญญาณขายทันทีเลยนะครับเพราะที่ผ่านมันขึ้นมาเยอะ คุณศิริลักษณ์บางจาก ไม่เล่นเลย <laughs> เอสโซสวยกว่านะครับ เอส ซี จี พี ลงมาถึงใกล้แนวรับแล้วนะครับ แนวรับเขาอยู่ห้าสิบเก้าบาทนะครับ น่าสนใจนะลงเร็วมากแรงมากนะครับจน oversold แล้วนะครับ คุณน้อย ครับสวัสดีครับถาม K-Bank นะครับ จริงๆต้องเรียก K-Bank นะกสิกรนี่ไม่มีแล้วนะ ก็ยังชื่อกสิกรอยู่เนาะ แนวรับ ตรงนี้เลยนะครับ สี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ไม่อยู่ก็จะต้องลงไปถอยล่นมันไป ล่นไปอีกทีที่สามสิบหกเลยนะ นั่นหมายถึงตลาดหลุด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไปเลยนะครับ ครับ ถาม Triple I มา โอ้จบแล้วนะครับแนวโน้มจบขาขึ้นแล้วกำลังจะเป็นขาลงนะครับ ที วี โอ ก็ไม่มีอะไรเนกาทีฟด้วยนะครับทำท่าจะลงไป ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ใหม่ ถามซิก จี เอส คุณแปลกๆเยอะนะครับ เอาใหม่สิ Z I G S ไม่ใช่อ่ะไม่มีอ่ะถามใหม่นะครับ ถาม global G L O B A L negative short term นะครับ แนวรับสิบ สิบเก้า หก หรือไม่ก็สิบเก้าต้นๆเลยนะครับ วันนี้คำถามเยอะนะครับ ทำไมกลุ่มแบงก์ลงทั้งแผงก็คงเรื่องงบพรุ่งนี้นะครับ เรื่องงบพรุ่งนี้ นะครับซึ่งมันก็ ไอตัวที่ไม่ดีอย่าง K-Bank มันก็ลงเพราะว่างบไม่ค่อยดีส่วนไอตัวที่งบดีก็เริ่มมี sell on fact บ้างนะครับอย่างตัว ที ที บี เค ที บี นะครับ Z I G A ไม่รู้แล้วครับ ขึ้นแบบ ก็ let profit run จนกว่าจะมี volume peak หรือมีสัญญาณขายนะครับถึงจะน่าขาย ถ้างั้นก็ ก็ let profit run ไปก่อนนะครับ เรามาดูภาพรวมยังส่งคำถามเข้ามาได้นะครับเราจะมีเวลาอยู่นะครับ อืมอ้าวตลาดจะตีกลับแล้ว ตัว Z ห้าสิบ H สองสอง ไม่ใช่ Z ห้าสิบ มีมี buy signal แล้วนะครับ ในแง่เทคนิคของผมนะครับสูตรเฉพาะตัว มีสัญญาณให้ ให้ให้ลองนะนะครับในแง่ short term นะครับ คุณบุรลักษ์ถามแบม แบมก็กลับมาที่เดิม นะรับก็สิบเก้าบาทหกสิบนะครับ คุณชัยถามเบม ไม่มีอะไร อี เอ ครับพี่พงษ์ ยังย่อยไม่เสร็จก็ตามเป็นแฟนผับพี่กระทิงนะครับพี่พงษ์เนี่ย ก็พูดมาตั้งเดือนนึงนะว่าเจอแท่งนี้ไปใช้เวลาเป็นเดือนอาจจะสองสามเดือนอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งอ่ะนี่ยังย่อยไม่จบ คือเทรนตอนนี้นะครับ เหตุผลนั่งวิเคราะห์กันกับลูกน้องแทบตายว่าปตท.เขาเป็นอะไร ดัชนีขึ้นไปร้อยร้อยจุดไม่เขาไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือส่วนหนึ่งบรรดาพวก global fund นะครับ บรรดากองทุนต่างประเทศกองใหญ่ๆนะครับเวลาเขาดู เขาดูเทรนของโลกนะครับ เขาดูเทรนของโลกนะครับเขาก็จะ กองใหญ่ๆเนี่ยเขาดูเทรนของโลกแล้วก็จะ มองแล้วนะครับว่าฟอสซิลอ่ะน้ำมันเนี่ยมันจะค่อยๆเอาไป มันไม่เร็วๆหรอกแต่ว่าในระยะยาว อีกห้าปีมันรถไฟฟ้ามันก็จะมาแทนตัว น้ำมันฟอสซิลพวกนี้นะครับพลังงานฟอสซิล นะครับซึ่ง หมายถึงอะไรหมายถึงเขาก็ switching ออก จะเห็นได้ว่าเขาไม่เล่นเลยนะครับปตท.แต่เขาไปเล่นพวกเนี่ยโลกใหม่ก็คือ โลกใหม่ก็คือ ตัวเนี้ย อี เอ เห็นปีแล้วเนี่ยให้ผลตอบแทนดีมากนะครับขึ้นปุ๊ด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  แต่มาเจอแท่งนี้ก็ไปแท่งหนึ่ง ปรับฐานมาเป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วยังยังไม่เสร็จแต่ เป็นจังหวะซื้อนะครับทยอยซื้อได้แต่ใช้ ถอยมารับนะครับ แต่ต้องถือนะ เพราะ อี เอ เขาทำ ทำรถไฟฟ้าเองเลยด้วยนะครับเรือเรือไฟฟ้าด้วยถ้าใครจำ ตอนไปออก Thailand Smart Money นะครับก็ก็ โอเคตอบคำถามต่อ ไทยออยล์ ไทยออยล์ก็สวยงามนะครับทำไฮขึ้นมา แนวต้านก็อยู่ประมาณเนี้ยอืมห้าห้าเจ็ดห้า นะครับหรือไม่ก็ห้าสิบแปดเลยนะครับ คาราบาวกรุ๊ปไม่ ไม่ฟื้นทำนิวโล เวน นะครับก็โดนเรื่องโควิดโดนเรื่องอะไรเข้าไปนะครับ นะครับในในแถบนี้ทั้งแถบเลยนะครับติดกันหมดเลย ก็ต้อง ต้องรอรอสัญญาณ recover นะครับแต่ถ้ามัน recover เมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้เล่นเล่นมันมากนะครับ ใครมีอยู่ก็ก็ยังถือได้ ปีที่แล้วเนี่ย recover สองปีก่อนสิปีสองสอง ลงมา ลงมาเหลือสี่สิบหกบาท recover ปั้งขึ้นไปทำ new high เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทอืม เขามี มีของอยู่ตัวนี้ โอเคเดมโก้ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ลงแล้วลงเลย เนี่ยหุ้นตัวพวกเล็กๆเนี่ยน่ากลัว โอเค น่าจะตอบคำถามครบแล้วนะครับวันนี้คำถามเยอะมาก ถ้าอย่างนั้นวันนี้วันพุธเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ